สวัสดี ฉันทีรามิโก้เอง วันนี้มาพบกับพวกเราทั้งห้าตัว กับการรวมร่างสุดลก เอ้ย สุดเท่ได้เลย เป็นไงล่ะ ลงไหม เอ้ย เท่ไหมนะครับ อย่างที่คุณทีรามิโก้เขาได้บอกนะครับผมว่า KishiRyuOh Five Knights นี่อย่างเท่เลยจริงๆ อื้อหืออย่างเท่เลยจริงๆนะเนี่ย อื้อหือกัดฟันพูดเลย อ่าอ่าในความคิดเห็นผมก่อนดีกว่านะครับ ความคิดเห็นผมเนี่ยมันเท่เว้ย เนื่องจากว่ามันเป็นแบบ เขาคิดได้ยังไงเอาหุ่นห้าตัวแบบมารวมยำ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 รวมกัน แต่ ก็อย่างที่บอกว่ามันรกนะครับ เนี่ยคือข้างหน้าถ้าเกิดสะกิดนิดเดียวนี่หัวทิ่มเลยนะเว้ย บอกให้ อืม มันจะมาหนักตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนของหัวทีรามิโก้แล้วก็ตัวโล่ตรงเนี้ยหนักมากๆ อืม ถ้าถอดออกนี่คือจะดูดีเลย จริงๆเขาจะมี Five Knights Blue กับ Five Knights Black ด้วยนะ ก็คือการเอาสีดำขึ้นสีฟ้าขึ้นแทนเฉยๆนะ ซึ่งก็ อืม หน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละ อืม ก็อันนี้เป็นหมุนให้ดูรอบๆนะครับ ไม่มีถาดหมุนขออภัยด้วยนะครับ ก็คือหมุนมือเอานะเนี่ย ก็ช่วยกันอุดหนุนจะได้มีตังค์ซื้อถาดหมุนสักทีนะเออ นี่นี่นี่เป็นไง อ่ะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับหุ่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดขยับเขากัน จุดขยับของเจ้า KishiRyuOh Five Knights นะครับ ก็จะมีแขนสองข้างนะที่ยังพอขยับขึ้นลงได้นะครับ ข้างดาบนี่ก็ยังพอที่จะแบบยกขึ้นยกลงได้แค่นี้นะ แค่แค่จังหวะเดียวนะครับ เนื่องจากว่าจะติดดีไซน์ตรงไอ้สว่านตรงนี้นะ อืม แล้วก็ข้างหนึ่งที่เป็นอ่าหัวทีรามิโก้เนี่ย ก็ได้จังหวะเดียวเช่นกันนะครับผม ส่วนอื่นๆก็ขยับอะไรไม่ได้เลย หุ่นตัวนี้ก็เหมาะกับการที่จะรวมร่างตั้งโชว์เอาไว้เฉยๆนั่นเองนะครับ อืม ก็เดี๋ยวผม ขอลองลองเป็น KishiRyuOh Five Knights ในอุดมคติของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปเอาไว้ให้ดูหลังตรงนี้แล้วกันนะ นี่ก็เป็นไฟไนท์ในอุดมคติของผมนะครับผม ซึ่งผมมองว่าเนี่ยเท่ไม่รกแล้วก็มีหัวครบด้วยเว้ย สังเกตว่า ไฟไนท์ที่เป็นในการ์ตูนเนี่ยจะไม่มีหัวของ มินิเดิลใช่ไหมเออ แต่ตัวอื่นอ่ะจะมีหัวหมดเลย ผมก็เลยมาลองดีไซน์ใหม่ที่ทำให้มีหัวของทั้งห้าตัวนะครับ ก็คือนี่ ตัวนี้ก็เป็นของกิโรเซ่หัวของทิรามิโก้ ไทรเคน ไทเกอร์แลนด์ แล้วก็มินิเดิลนะครับ ก็มีครบเลย แล้วก็นี่โล่ โล่ก็มาแปะที่ดาบอีกข้างหนึ่งแทนก็คือกลายเป็นดาบสองเล่ม เห็นป่ะนี่ กลายเป็นดาบสองเล่มไว้ฟันศัตรูได้นะครับ แล้วก็มีปืนที่ไหล่ตรงนี้เอาไว้โจมตีศัตรูได้ มีโล่ไว้ป้องกันได้ มีหัวเข่าไว้โจมตี มี Turbo Boost ที่มาจากร่างไทเกอร์แลนด์นะครับ แค่นี้ก็โคตรเท่แล้วนะครับ อันนี้เป็น ไฟไนท์ในอุดมคติของ This is a Toy ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ KishiRyuOh Five Knights นะครับผมก็เป็นหุ่นของการรวมร่างกันของไดโนเสาร์ทั้งห้าตัวของขบวนการคิราเมเจอร์ที่ไหนล่ะ ไม่ใช่ ริวโซเจอร์นั่นเองนะครับผมก็ อาจจะเก่าไปสักหน่อยแล้วนะ ถ้ายังมีใครยังดูอยู่ ยังมีดูอยู่อย่างผมตอนเนี้ยผมก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ตอนนี้ถึงตอนที่เก้าแล้วด้วยนะ ก็ ตอนนั้นตอนที่เก้าเนี่ยไฟไนท์ก็ออกมาแล้วสองตอนด้วยกันเด้อเออก็เดี๋ยวผมก็จะเอาหุ่นของริวโซเจอร์เนี่ยทยอยออกมารีวิวให้ท่านได้ดูนะครับ สายเซนไตก็อย่าลืมกดติดตามช่อง This is a Toy กันเอาไว้นะครับผม ผมมีหุ่นเซนไตเนี่ยรีวิวให้ท่านดูเรื่อยๆแล้วครับผม ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี